สวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องสู่คู่สู่คนครับ มื้อนี้ช่องฮักนกชาแนลครับ มีเมนูมานำเสนอพี่น้องเฮาครับ เป็นเมนูตำส้มตีนงัวพี่น้องมื้อนี้ อันนี้เป็นส้มตีนที่พ่อดำขายเนาะพี่น้องเนาะ เอามากินกับส้มผักก็ได้ครับ มื้อนี้ลองเอามาตำเบิ่งพี่น้องเอ้ย ตำใส่ทางเส้นข้าวปุ้นแหน่แม่นบ่ ยุบผักสลัดครับ ตำแบบเผ็ดๆ จวดๆ ระเบิดสิกินนำพ่อดำได้บ่มื้อนี้ ได้คือเก่าครับ มา บ่หลายใหญ่ห่างพี่น้องเอ้ย น้ำลายไหลครับ เบิ่ง มีแต่เอ็นตีนมันครับนี่ เอามาตำซดน้ำนัวเบิ่งครับ
กินอันนี้แทน
ข้าวปุ้นระเบิด เฮ็ดกินได้หลายอย่างครับ เส้นเหนียวนุ่ม พันไส้แล้วนี่ ทางยาว ฮูบระเบิดฮูบ ระเบิดบีบ่ได้บ่ ทางระเบิดเผ็ดครับเพิ่นว่า เคยได้ทอดไก่ครับ มาสู่เพิ่นกินนี่ มางให้ลาวก่อน นี่ พ่อดำยุบนำแน่ ส่วนปีกปลายมันครับอันนี้ แซ่บ ตอนใหญ่คักอะดีครับเบิ่ง ตีนงัวตอนใหญ่ๆ เลยครับเบิ่ง มีแต่เอ็น ซิมแล้วก็ตีนงัวนะ ซิมแล้ว มันแซ่บเด้อ ขาวอัวซัวคักครับพี่น้อง ส้มก็พอดี เห็นน้ำหลายๆ นี่บ่แม่นแนวอื่นนะพี่น้อง น้ำอยู่ในส้มตีนนี่ครับ เอามาตำ โอ้ แซ่บคือกันครับ ผู้มักเมนูตำ ผู้เพิ่นบ่มักเพิ่นก็กินกับส้มผักครับ ข้าวปุ้นระเบ้อ เบิ่ง ตอนใหญ่ๆ อีหลีพี่น้อง <laughs> แบบว่า พอดียำ ยำเฮ็ดเป็นกับแกล้มก็ดีครับ อันนี้กระปุกหนึ่งครับ พ่อดำตำมา พุ้นนะ แม่นกยังสิว่าเฮ็ดตอนน้อยอยู่ ตอนใหญ่ๆ สะใจดีครับ ชิมพี่น้องเนี่ย เนอะ ส้มตีนเนาะ เอาเบิ่ง แซ่บไปหมดนี่นะ แบบกรุบๆ อมเปรี้ยวจักหน่อย เบิ่งตอนน้อยแม่นกระเบ้อ เบิ่งครับ เอ็นใสๆ เลยครับนี่ ตัวนี้คือสิเป็นกระนองมันพี่น้อง กระนองงัวนะครับ แซ่บๆ จักโลกมือคือบ่ปาก
ร้าน
ได้ทอดปีกไก่ครับ มากินเป็นหมู่พ่อดำ ย่านเพิ่นเผ็ด ส่ำพ่อดำกินนี่ก็พอดีดอกครับ นี่ สดเอาวางน้ำนัวมัน หรือพี่น้องเอาไปกินกับตำบักหุ่งก็ได้ครับ มันกรุบครับ พี่น้องได้กินแล้วสิติดใจพี่น้อง โอ้ ใส่หนังกับน้ำนัว แต่ว่าพี่น้องบ่อยากได้เป็นตีนครับ อยากเป็นส้มหนัง แต่ว่าทางแซ่บนี่บ่สู้ส้มตีนนะครับ คือมันหอมผักกระเทียมนำได้พี่น้อง อยู่ในอันนี้ อยู่ในเอ็นมันนี่ครับ ระเบ้อหลานโลก บ่สู้แล้วมึง พ่อดำคือสิได้ที่หนึ่งเนาะมื้อนี้ สู้อยู่บ่ อิ่มน้ำโค้ก สิกินอยู่น้ำโค้กนะ บ่กินดอกพ่อดำว่าบ่ทำงานเลยมื้อนี้ โฆษณาขายมึงดู เพิ่นสิซื้อซอยระเบ้ออยู่บ่ ลอง ลอง
อิ่มแล้ว
มึง บ่แม่นว่ามันเหนียวพี่น้อง มันคล้ายๆ หนังเค็มนะครับ แต่ว่ามันกรุบกว่าพี่น้อง เอฟซีเอากินเพื่อเนี่ยฮะ
มากินแล้ว
เฮ็ดได้บัดนี้ อิ่มบ่ระเบ้อนะ พ่อดำทันละอิ่มเลย แต่ว่ามันมัน มันนะครับ เอาเบิ่งตอนหน่อยหนึ่ง เป็นได แซ่บเนาะ เบิ่งเพิ่นต้มนี่ บ่แม่นว่าสาสิเปื่อยพี่น้องเอ้ย พอดียำครับ เห็นบ่ เอาอีกจักคำบ่ อิ่มคักแล้ว <laughs> เอา พี่น้องท่านใดสนใจครับ ส้มตีน เอามาเฮ็ดเมนูตำ หรือว่ากินเป็นกับแกล้มครับ หรือว่ากินกับข้าวซื่อๆก็ได้เด้อพี่น้องเอ้ย มันบ่ส้มแฮงดอกครับ เพราะว่าส่วนมากก็สิไปส้มนำผัก เอาไปเป็นกับแกล้ม ตำบักหุ่งนั่นนี่ครับ แต่ว่ามื้อนี้พ่อดำตำใส่ทางข้าวปุ้นแหน่ แล้วก็ตำเผ็ดๆจวดๆครับ มื้อนี้สู่บ่าวระเบ้อกิน ลาวก็กินคำเดียวนึงดอกพี่น้องเอ้ย <laughs> ลาวย้านเผ็ด เอ้า มื้อนี้ครับ ขอบบุญขอบคุณครับ พี่น้องที่เข้ามาติดตามรับชมครับ เป็นกำลังแรงอกแรงใจ บ่ว่าสิเข้ามากดไลค์กดแชร์เนาะ หรือว่ากดคอมเมนต์ เป็นกำลังใจกันอีกช่องทางหนึ่งครับ พี่น้องผู้เพิ่นเฮ็ดคลิปครับ บ่ว่าผู้เพิ่นสิเข้ามาเป็นกำลังใจใหม่เนาะ หรือว่าผู้เพิ่นติดตามมาแต่เหิงแล้วครับ ขอขอบบุญขอบคุณหลายๆครับ บ่ซื้อบ่หาบ่ว่ากันครับ สำหรับส้มตีน แล้วก็มีทั้งไข่ลูกเป็ดแน่พี่น้องเอ้ย ทั้งหมูยอแน่ สำหรับมื้อนี้ครับ ขอให้พี่น้องเฮามีแต่ความสุขความเจริญครับ คิดสิ่งใดหวังสิ่งใด สมความมุ่งมาดปรารถนาครับ มื้ออื่นพ้อๆกันใหม่ครับ สำหรับคลิปนี้ขอขอบคุณครับ